ยาระบบทางเดินหายใจ ตำรับยาที่ใช้รักษากลุ่มอาการและโรคที่เกิดขึ้นกับระบบทางเดินหายใจ เป็นกลุ่มยาที่ใช้รักษาอาการผิดปกติอันเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ยาแก้ไอหนึ่ง เม็ดมะกรูด เม็ดมะนาวพิษนาศ รากมะแว้งเครือ รากมะกล่ำเครือ รวมสรรพยาห้าสิ่งเสมอภาคทำผงบดปั้นเม็ดไว้ กวาดกับน้ำมะนาวแทรกเกลือ ผู้ใหญ่ใช้ล้วงป้ายไว้ที่โคนลิ้น แก้ไอดีนัก สอง ยาแก้ไอสอง ชะเอมเทศหนักสองสลึง รากมะอึก รากมะกล่ำเครือ ก้านสะเดา เกสรบัวหลวง สรรพยาสี่สิ่งนี้หนักสิ่งละหนึ่งบาท ฝักส้มป่อยสามฝัก รวมสรรพยาหกสิ่งทำเป็นยาหม้อ ต้มเคี่ยวให้งวด จิบแก้ไอเรื้อรัง ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ สาม ยาแก้ไอสาม ฝักส้มป่อยทาน้ำผึ้งปิ้งให้เกรียม เม็ดมะนาวคั่ว รากส้มกุ้ง สารส้มสตุตรีกระตุกกระเทียมคั่ว ข่าหลวงชะเอมเทศ รวมสรรพยาสิบสิ่งเสมอภาค ทำผงบดด้วยน้ำมะนาว ปั้นเม็ดไว้ ใช้แก้ไอแก้เสลดน้ำลายเหนียว แก้เจ็บคอ ละลายน้ำร้อนแทรกเกลือกับมะนาวใช้จิบบ่อยๆ หรือกวาดก็ได้ ใช้สำหรับเด็กดีมาก แปด ยาปะขาวกวาดวัด ปูนขาวหนักสามสลึงดินประสิวขาวลิ้นทะเล น้ำประสานทองสตุกระบูนสารส้มผิวไม้ไผ่สีสุก สรรพยาหกสิ่งนี้หนักสิ่งละหนึ่งบาท รวมสรรพยาเจ็ดสิ่งทำผงบดด้วยน้ำปูนใส ปั้นเม็ดตากแดดให้แห้งแก้ไอตัวร้อนกวาดกับน้ำมะนาว ใช้สำหรับเด็กดีนัก หมายเหตุ ยาปะขาวกวาดวัดนี้ถ้าทำในฤดูที่มีอากาศชื้นเช่นฤดูฝน เมื่อบดด้วยน้ำปูนใสแล้วพิมพ์หรือปั้นเม็ดใส่ถาดหรือกะกระโล่เอาออกตากแดดเพื่อให้แห้งในวันแรกๆ ตากพอหมดแสงแดดก็เก็บเข้าที่ร่ม ค้างคืนไว้ถึงตอนเช้า เอาออกมาดูจะเห็นมีน้ำเปียกขึ้นอยู่ที่เม็ด ขึ้นเหมือนกับเมื่อยังไม่ได้ตากเลยหรือยิ่งกว่า ทำให้ต้องเสียเวลาตากเกินกว่าจำเป็น อาจทำให้ยาเสื่อมคุณภาพ วิธีแก้ก็คือ พอเก็บเข้ามามาเข้าร่มก็รีบเอาเม็ด ยากรอกใส่ขวดเอาจุกไม้ก๊อกอุดปากขวดให้แน่น รุ่งเช้าขึ้นจึงเทออกใส่กระโล่ตากใหม่ ทำอย่างนี้ทุกวันจนกว่ายาจะแห้ง วิธีนี้ทดลองใช้แล้วได้ผลดี ห้า ยาประสะส้มป่อย เทียนดำ เทียนขาว ลูกจัน ดอกจัน สรรพยาสี่สิ่งนี้หนักสิ่งละสองสลึง โกดสอ โกดขมเหลา โกดพุงปลา กานพลู ตรีกระตุก กระเทียม สารส้ม ดินประสิว สรรพยาสิบสิ่งนี้หนักสิ่งละหนึ่งบาท ฝักส้มป่อยคั่วให้เกรียมเท่ายาทั้งหลาย รวมรวมสรรพยาสิบห้าสิ่งทำผงบดปั้นเม็ดตากแดดให้แห้ง ละลายน้ำมะกรูดหรือน้ำมะนาวแทรกเกลือกวาดหรือจิบรับประทาน แก้ไอเพื่อเสมหะให้หอบทำพิษต่างๆใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ หก ยาประสะผลมะแว้ง สารส้มสตุหนักสองสลึงขมิ้นอ้อยหกสลึงใบกะเพราสองบาทใบสวาดสองบาทใบตาลหม่อนสองบาท ผลมะแว้งต้นสี่บาทผลมะแว้งเครือสี่บาทรวมสรรพยาเจ็ดสิ่งทำผงบดปั้นเม็ดตากแดดให้แห้งใช้แก้ไอเสมหะเหนียวและเสมหะแห้งจุกลำคอ ละลายน้ำส้มมะขามเปียกแทรกเกลือดีงูเหลือมพิมเสนเกร็ด จิบเป็นยาแก้ไอและแก้หวัดลงคอใช้กวาดก็ได้ เจ็ด ยาแก้ไอ ยาแก้ไอดีเด็ดขมิ้นอ้อยสารส้มดินประสิวขาวพริกไทยแห้งขิงแห้งดีปลี รวมสรรพยาหกสิ่งทำผงบดปั้นเม็ดตากแดดให้แห้งละลายน้ำละลายกับน้ำมะนาวจิบแก้ไอใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ แปด ยาแก้ไอดีเด่น จิงจ้อใหญ่ใบปีบใบสะเดาตรีกระตุกหัวหอมกระเทียมเกลือรวมสรรพยาเก้าสิ่งทำผงบดปั้นเม็ดตากและ ปั้นเม็ดตากและให้แห้ง ใช้อมแก้ไอดีนัก จบยา ระบบทางเดินหายใจ